สวัสดีครับ พบกับผมเซนสนามข่าว คอนเฟิร์มแล้ว มิลินโควิช-ซาวิช กองกลางตัวเก่งของลาซิโอวัย 28 ปี เตรียมย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของอัลฮิลาลทีมในซาอุอาระเบีย โดยดาวเตะชาวเซอร์เบีย ได้รับความสนใจจากบรรดาบิ๊กทีมทั่วยุโรป หลังโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นกับอินทรีผาขาว อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวเลือกที่จะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆ กับทีมดังแห่งตะวันออกกลาง ค่าตัวจะอยู่ที่ 40 ล้านยูโร ราวๆ 1,560 ล้านบาท ขณะที่นักเตะจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านยูโรต่อปี เจ้าตัวเลือกเซ็นสัญญาเป็นเวลา 3 ปี ไปจนถึงปี 2026 คาดว่าจะมีการตรวจร่างกาย และเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ หากแฟนๆสนามข่าวชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ